<laughs> ต้องพูดว่าอะไรวะ
สวัสดี
ไม่สวัสดีนะ นี่
ฮัลโหล
วันนี้ทำเขาเรียกว่าอะไรนะ เค้กฝอยทอง ทำมาจากที่โรงเรียน
เหรอ
น่ากินมาก หอม
ไม่อร่อย
อืม หอม
ไม่อร่อย
อืมอ่ะ ดมดู ดม
หอมแต่ไม่อร่อย
อืม ระวังโดนลุมกระทืบนะ แล้วก็คุกกี้แฟนซี
เหมือนกันอันนี้ก็ไม่หอมไม่อร่อยด้วย
ทำยากมากกว่าจะทำได้ ต้องปั้น โอ๊ย จะทำลายไหนดีเลยนั้นเลยนี้
ปัญญาอ่อน
ได้ยินเสียงคนว่าตัวเองปะ นี่ชุด เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าชุด ชุดใน ชุดอะไรนะ
เพื่ออะไร
เขาเรียกว่าชุดอะไรนะ
เชฟ
เออ ชุดเชฟอะรู้ แต่หมายถึงว่า เขาเรียกว่า
<laughs> กวนตีนเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ เออ นั่นแหละ เขาเรียกว่านั่นแหละ นึกไม่ออก
ชุดทำอาหาร
เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่า
เฮ้ย
เรียกว่า
เขาเรียกว่าตัวไรย้อน
ว่าอะไรวะ นึกไม่ออกอะ
เรื่องนิยมเป็นกันเยอะ
ชุด เออ ช่างมันเถอะ นึกไม่ออก ก็
เพื่ออะไร
ไปแล้ว วันนี้ทำมาสองอย่าง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อีเมย์ยังไม่กลับเลย คิดถึง คิดถึง บ้าไปแล้ว บูม <laughs>